สวัสดีค่ะ พวกเราทีมข่าว PK News เรื่องเล่าข่าวพระกุมาร EP ที่ 7 วันศุกร์ที่ 19 กรกฎาคม 2567
วันนี้เราจะนำเสนอข่าวของกลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โดยคุณครูชานนท์จันทคัตหัวหน้ากลุ่มสาระสังคม ร่วมกับฝ่ายบริหารงานทั่วไปและงานกิจการพัฒนาผู้เรียนค่ะ เกี่ยวกับกิจกรรมทางศาสนาเนื่องในวันเข้าพรรษาและวันอาสาฬหบูชาค่ะ
จุดประสงค์ก็เพื่อเป็นการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ให้กับนักเรียนได้เรียนรู้เข้าใจ สร้างเสริมลักษณะนิสัย ให้มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ทำบุญ
เข้าวัดฟังธรรมและปฏิบัติตามหลักศาสนาที่ตัวเองนับถือ เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีค่ะ
ซึ่งมี
กำหนดการและการปฏิบัติกิจกรรมดังนี้
นักเรียนตั้งแต่ป .1 ถึงป .6 รวมกันที่หน้าเวทีหอประชุม นักเรียนป .6/1 ป 6/6 และตัวแทนนักเรียนห้องละ2คน
เดินทางไปถวายสังฆทานและเทียนพรรษา ณ วัดป่าสันติธรรมวราราม ซึ่งอยู่ใกล้กับโรงเรียนของเราค่ะ
นักเรียนป .1 ถึงป .3 แต่งกายด้วยชุดขาวห่มขาว จัดแถวอยู่ด้านหน้าเวทีหอประชุม ส่วนนักเรียนป .4 5 6 ให้จัดแถวด้านหลังตามลำดับ
หลังกิจกรรมเคารพธงชาติ จึงเริ่มดำเนินกิจกรรมโดยคุณครูชานนท์จันทคัตในหัวข้อดนตรีบำบัดขจัดกิเลส ซึ่งคุณครูชานนท์ได้ดำเนินกิจกรรมดังนี้ 1. ให้ความรู้เกี่ยวกับเข้าพรรษาและอาสาฬหบูชา
2. ขับร้องบทเพลงคุณธรรมหนึ่งในใจให้ธรรมะ เนื้อร้องทำนองขับร้องโดยคุณครูชานนท์จันทคัตพร้อมตอบคำถามชิงรางวัล
3. นักเรียนป .1 ถึงป .6 ร่วมสวดมนต์นั่งสมาธิ
4. นักเรียนป .1 2 3 เดินจงกรมรอบๆบริเวณหอประชุม ส่วนป .4 5 6 แยกออกไปบำเพ็ญประโยชน์จิตอาสาเก็บขยะรอบๆบริเวณโรงเรียนค่ะ
หนึ่งใจ ให้ธรรมะ เลิกงดลดลา ชนะใจตน ใจบริสุทธิ์ ผ่องผุดหลุดพ้น มีเหตุมีผล สงบเยือกเย็น เข้าวัดฟังธรรม บริกรรมทางจิต นำพาชีวิต ปฏิบัติให้เห็น รู้แจ้งเห็นจริง นิ่งไม่ไหวเอ็นชีวิตที่เป็น ล้วนไม่จีรัง หนึ่งใจ ขอให้ไฟดี ศึกษาคัมภีร์ชี้แนะนำทางเชื่อในคำสอนผ่อนคลายใจ วางพบแสงสว่าง อยู่ทางเบื้องหน้า มันฝึกจิตใจ อยู่ในศีลธรรม มันบริกรรม เจริญปัญญา อย่ามัวลุ่มหลงโลกแห่งมายา มันภาวนา ธรรมะข่มใจ หนึ่งใจ ให้ธรรมะ เลิกงดลดลา รู้ชนะรู้อภัย มันทำความดี เว้นชั่วทั้งหลายรักษาจิตใจ ผ่องใสเบิกบาน มันฝึกจิตใจ อยู่ในศีลธรรม มันบริกรรม เจริญปัญญา อย่ามัวลุ่มหลงโลกแห่งมายา มันภาวนา ธรรมะข่มใจ หนึ่งใจ ให้ธรรมะ เลิกงดลดลา รู้ชนะรู้อภัย มันทำความดี เว้นชั่วทั้งหลายรักษาจิตใจ ผ่องใสเบิกบาน
กิจกรรมวันนี้ นักเรียนทุกคนรู้สึกอิ่มบุญกันทั่วหน้า พร้อมทั้งได้รับความรู้ความสนุกสนาน ได้ฟังเพลงเพราะๆ ได้คติธรรมสอนใจ ในช่วงวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษานี้ พวกเราขอเชิญชวนน้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคน เข้าวัดฟังธรรม ลดละเลิก
อบายมุขทำจิตใจ
ให้ผ่องใส เอาชนะใจตน แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ